ท่านนายกคะทำไมคุณวราวุธถึงเลือกที่จะทิ้งพรรคเดิมแล้วมาอยู่กับเราอันนี้มีอะไรจูงใจไหมคะ
ไม่ถึงพวกผมเหรอฮะ
หมายถึงว่าท่านนายกไปจูง
คุณวราวุธ
อ๋อ
ท่านนายกไปจูงใจอะไร
ใครไม่รู้ว่า คุณวราวุธ กับผมนี่มันเหมือนพี่น้องคลานตามกันมานะ นะ ท่านบรรหารสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ ดูแลผมเหมือน เหมือนลูกเหมือนหลานท่านคนหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านก็ยังเคยพูดเลยบอกเฮ้ยไปไหนก็ดูแลน้องไว้ด้วย นะอย่า มีอะไรก็ดูแลกัน นะครับตั้งแต่ท่านยังไม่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 สิ้นไปนะครับวันนี้มันก็ถึงถึงจุดจังหวะที่ดีที่เราก็มาคุยกัน ว่าการทำทำการเมืองทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดไปแยกแยกกันทำ นะครับมันก็อาจจะเกิดประโยชน์ประโยชน์กับประชาชนไม่ไม่เต็มที่ทั้งที่ประสิทธิภาพศักยภาพของ ของแต่ละคนมีแต่ การเมืองมันประกอบด้วยหลายอย่างเก่งให้ตายแต่ไม่มีองค์ประกอบอื่นๆมันก็เข้ามาทำงานได้ไม่เต็มที่ วันนี้ก็ วันนี้ทางพรรคภูมิใจไทยเราประชุมพรรควิสามัญ เพื่อตั้งคณะกรรมการคัดเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับซึ่งก็ เป็นไปตามที่เราได้คาดการไว้ก็คือว่าการเลือกตั้งก็น่าจะ เกิดขึ้นภายในต้นปีหน้านะครับเราก็ต้องเตรียมการแต่เนิ่นๆแล้วก็วันนี้เราก็ได้ มีผู้ที่ จะมาทำงานร่วมกันในทางการเมืองนะครับซึ่ง วันนี้นำอย่างในส่วนกรณีของ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็
ยกจอ
ทางท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ ช่วยผม ดูแลในเรื่องของการ คัดสรรผู้ที่จะมาร่วมงานกันนะครับอย่างจากจากจังหวัดเพชรบุรีก็ได้ ท่านนายก นายกปายนะครับ ท่านนายกอบจจังหวัดเพชรบุรีซึ่ง ก็มาทำงานร่วมกันในทางการเมืองแล้วก็ได้ ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเราก็จะส่งนะครับ ผู้สมัครสสซึ่งเป็นสสอยู่แล้วสองท่านนะครับ
เรามี
ไม่ไม่ไม่สองท่านจากจาก
ของภูมิใจไทย ครับ
จากฝั่งท่านสุชาตินะ
ครับ เรามีภูมิใจไทยหนึ่งท่านพี่ไก่
อ่าเอ่ยชื่อหน่อยดิ
สสสสต้อยบ้านลาดสสกระแตเมืองชน
อืม อ่า แล้วก็สสไก่
สสไก่
นะครับ
ก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันหมด
ก็ จังหวัดเพชรบุรีมี มีสสอยู่สามที่ นะครับเราก็หวังว่าถ้าเรามารวมกันทำงานการเมืองด้วยกันแบบนี้นะครับภายใต้
ประโยชน์ได้กับประชาชน
การ กำกับดูแลของของท่านนายกอบจด้วยของ ท่านสุชาติด้วยนะดูแลทางด้านการทำงานทางการเมืองเราก็น่าจะ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีซึ่งผมก็จะต้องลงไปแนะนำตัวเองไปขอโอกาสกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีในในเร็ววันนี้ครับ
ค่ะอย่างอย่างกลุ่มของคุณวราวุธนะคะที่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาตรงนี้ก่อน
ที่เรา
คุณวราวุธอยู่ข้างบน นะครับเดี๋ยวทานทานข้าวกันแต่ว่าตรงนี้ท่านนายกไปท่านสสทั้งสามท่านเนี่ยก็ ก็วันนี้เราก็ ตกร่องป่องชิ้นกันว่าการเลือกตั้งเที่ยวหน้านะครับจะลงในนามพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็ทำ มาช่วยกันทำประโยชน์ให้กับ จังหวัดเพชรบุรีให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประเทศไทยร่วมกันครับ
ครับก็
ก็
ดีนะกี้คุยกันแล้วครับคุยกันคุยทุกวันเมื่อวานก็โทรหาท่านสนธยา
เนี่ย ก็ท่านสนธยากับท่านวิทยามามามาแล้ววันนี้
ก็ ก็ ก็เป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับเราโตไปด้วยกัน อ๋อไม่ไม่ไม่เลยฮะเราเราเรา อะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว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 ว่ากัน
ผมอ่ะ เขตเก่าผมเนี่ยฮะ
เดี๋ยววันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งตั้งกรรมการ
เดี๋ยวต้องให้สรรหาก่อน
สรรหานะครับมันต้องมี primary มีอะไรถ้าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ตรงไหนที่มีความชัดเจน นะครับก็ เราก็รีบลงมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนๆ กักกักอะไรไม่เอานะครับจะได้ลงไปทำงานได้เลยท่านก็ไปทำงาน แจ้งพี่น้องประชาชนนะครับว่าโอเคเที่ยวหน้าเนี่ยจะมาทำงาน ใน ในนามพรรคภูมิใจไทยนะครับ ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
ขอขอขอความชัดเจนของคุณวราวุธด้วยนิดนึงอะค่ะท่านนายกไหนๆก็สัมภาษณ์แล้ว
ก็ ก็ ปกติเขาเคยมาที่นี่ไหมล่ะยกเว้นงานวันเกิดพรรคอ่ะ
ก็คือชัดเจนแล้วใช่ไหมคะร่วมงานกันในในในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม ก็ ไม่ต้อง อย่างที่บอกไงครับคือบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรให้มัน ใช่ไหมพูดมากคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้เอาเป็นว่าเรามาทำงานด้วยกัน ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับมันก็ ต้อง ยึดประชาชน เป็นใหญ่อยู่แล้วนะครับเป็นหลัก
คือที่ผ่านมาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยนะมีความเป็นเอกภาพมากในเรื่องของการคุมพรรคสสพรรคสมาชิกตรงนี้ค่ะ แล้วตอนนี้มีกลุ่มมีกวนเข้ามาเยอะตรงนี้จะ
ไม่มีกลุ่มมีคนครับมีคนเดียวครับ
อาจจะเป็นปัญหาต่อการทำให้ความเป็นเอกภาพ
ก้นหนูนี่แหละครับนะครับก้นเดียวครับนะครับทุกคนนี่ก็เนี่ย
ครับด้วยความ
ก็เรียกผมพี่หมดอ่ะ
ตั้งใจหรือตั้งใจมาทำงานร่วมกัน
อ่า นะครับนี่บ้านก็ติดกัน
ครับ
นั่งคุยกันทุกคืนจะไปไหนไปไหนปุ๊บผมผมก็เดินไปตาม ถึงบ้านเลยใช่ไหม
ท่านนายกคะทำไมคุณวราวุธถึงเลือกที่จะทิ้งพรรคเดิมแล้วมาอยู่กับเราอันนี้มีอะไรจูงใจไหมคะ
ไม่ถึงพวกผมเหรอฮะ
หมายถึงว่าท่านคุณวราวุธค่ะ
คุณวราวุธ
อ๋อ
ท่านนายกไปจูงใจอะไร
ใครไม่รู้ว่า คุณวราวุธ กับผมนี่มันเหมือนพี่น้องคลานตามกันมานะ นะ ท่านบรรหารสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ ดูแลผมเหมือน เหมือนลูกเหมือนหลานท่านคนหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านก็ยังเคยพูดเลยบอกเฮ้ยไปไหนก็ดูแลน้องไว้ด้วย นะอย่า มีอะไรก็ดูแลกัน นะครับตั้งแต่ท่านยังไม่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 สิ้นไปนะครับวันนี้มันก็ถึงถึงจุดจังหวะที่ดีที่เราก็มาคุยกัน ว่าการทำทำการเมืองทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดไปแยกแยกกันทำ นะครับมันก็อาจจะเกิดประโยชน์ประโยชน์กับประชาชนไม่ไม่เต็มที่ทั้งที่ประสิทธิภาพศักยภาพของ ของแต่ละคนมีแต่ การเมืองมันประกอบด้วยหลายอย่างเก่งให้ตายแต่ไม่มีองค์ประกอบอื่นๆมันก็เข้ามาทำงานได้ไม่เต็มที่แต่วันนี้เราจะพยายามที่จะใช้ ศักยภาพประสิทธิภาพประสบการณ์ความสามารถความทุ่มเทของทุกคนเนี่ยที่มีที่พร้อมที่จะรับใช้บ้านเมืองประชาชนอย่างเต็มที่เนี่ยแล้วเราต้องเอาตรงนี้มาเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยทำงานให้กับบ้านเมืองซึ่งพรรคภูมิใจไทยก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเราเราให้โอกาสคนทำงานแบบแบบไม่มีการ กักกันไม่มีการก้าวก่ายกันนะ
ในพื้นที่กทบจะมีสสตัวเปี้ยเข้ามาในภูมิใจไทยบ้างไหมคะ
ก็ เอาค่อยๆค่อยๆใกล้กรุงเทพเข้าไปทุกวันละแต่ก่อนอยู่แถวนู่นบุรีรัมย์สุรินทร์ใช่ไหม ตอนนี้เริ่มเข้ามาอ่ามีชัยนาทมีสิงห์บุรีมีอ่างทองอยุธยาตอนนี้
บึงกาฬ
อ่า มีประจวบมีราชบุรีเอ้ยมีเพชรบุรีแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวราชบุรีก็ก็
ครับ
มีมีมีทีมนี้อยู่แล้วเราก็พยายามที่จะ
มีมาอีก
นี่นี่นี่คือการสร้างโอกาสให้ทุกคนได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชน มันต้องเป็นเป็นปึกแผ่นแล้วก็ต้อง ไม่มีเรื่องของการด้อยค่ากันไม่มีเรื่องของการ ปรามาสกันไม่พูดถึงเรื่อง คนอื่น นะครับในในในทางไม่ดีเราตั้งหน้าตั้งตาทำงานท่านนายกปาย นะครับผมก็เพิ่งพบกับท่านครั้งสองครั้งได้ยินชื่อเสียงท่านมานาน ใฝ่ฝันมานานว่าเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสได้ทำงานการเมืองกับท่านวันนี้ก็ฝันก็เป็นจริงแล้วก็ดีใจคนที่ทำให้ฝันเป็นจริงได้ก็ท่านสุชาติชมกลิ่นเราก็ต้อง ใช้ เครือข่ายใช้ความสัมพันธ์ใช้อะไรที่เรามีอยู่แต่ต้องมาทำดีให้กับบ้านเมืองนะ ไม่ใช่ใช้เครือข่ายแล้วไปไปทำอะไรที่มัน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 ไม่ดีไม่ชอบอ่าพรรคพรรคภูมิใจไทยไม่ไม่เคยคิดเช่นนั้นนะครับ
ฝันต่อไปคือการกลับมาเป็นนายกอีกรอบในสมัยหน้าใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ผมฝันต่อไปเหรอ ฝันต่อไปคือ ขอให้ได้ รับความ ไว้วางใจความมั่นใจจากพี่น้องประชาชนให้ ให้มาก นั่นอันนั้นคือความฝันอันสูงสุด
สานต่องาน
นะครับ
ท่านนายกกลยุทธ์ที่จะไปถึงพรรคอันดับหนึ่งอะค่ะท่านนายกวางไว้ยังไง
เราเราร่วมกันทำงานครับนะครับเรา เราทำงานกันอย่างเต็มที่มีนโยบายอะไรก็ สัญญาอะไรที่ให้กับพี่น้องประชาชนก็ทำให้เต็มที่ตามคำว่าพูดแล้วทำให้พี่น้องเขาเห็น เห็นปุ๊บเขาก็จะให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจเรานะครับ
ในที่ประชุมวันนี้มีการคุยถึงเรื่องรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองคนไหมคะ
ยัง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  เดี๋ยวค่อยๆเป็นเป็นทีละขั้นตอนยังไงก็มาแน่นะครับ
อย่าง อย่างอย่างคุณสุภจีนะคะ ล่าสุดเหมือนจะปฏิเสธชัดเจน
ก็ก็ก็เริ่มพูดคุย พูดคุยนี่ก็อยู่ข้างบนพูดคุยกัน โอ้จะเอาคนมาเป็นนายกเนี่ยนะ
ต้องตื้อไหมคะท่านนายก
เราเราก็ต้องต้องคุยรายละเอียด นะครับเราต้อง เราต้อง ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากที่สุดนะครับว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะทำงานอย่างไร นะครับ มี แต่ว่ายังไงก็เป็นทีมเดียวกัน นะครับเป็นทีมเดียวกันแคนดิเดต นายกตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขามีสามคนถูกไหมครับ สมัยก่อนเราเป็นพรรค ภูมิใจไทยก็เอาผมคนเดียวแต่พอเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองนะครับในช่วงหลังๆเนี่ย เราก็เห็นว่าบางพรรคที่ใช้ไปสามคนหมดแล้ว บางบางพรรคมีแค่คนเดียวถึงเวลา มันก็ไม่มีคนมาสานต่องั้นเราก็ต้องเติมเต็ม เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องเป็นมันเป็นเขาเรียกเป็นเป็นไฟบังคับหรือว่าอะไรแต่เราต้องมีความพร้อมเอาไว้เพื่อเผื่อ อนาคตที่เราอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เรา เราคาดไม่ถึงเราก็จะได้มีความพร้อมมีการสานต่องานของของ ของพรรคไปได้ด้วยด้วยความต่อเนื่องนะครับ
คุณอนุทินครับ ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามองใครเป็นคู่ต่อสู้ที่สำคัญไหมครับพรรคไหนมีในใจ
มองใครเป็นคู่ต่อสู้หรือมองเนี่ยมองพวกเรานะต่อสู้กับตัวเองทั้งนั้นนะครับต้องไม่ขี้เกียจ ต้องไม่ประมาท ต้องไม่ คิดว่าพี่น้องประชาชนให้ความมั่นใจแล้วเราก็อยู่ เฉยๆนะครับไม่สร้างความมั่นใจให้ ให้แข็งแกร่งมากขึ้น ก็คือต้องเนี่ยเอาตัวเองวิ่งตามตัวเอง วิ่งนำตัวเองให้ให้ให้ไปให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่การดึงองคาพยพสำคัญสำคัญเข้ามาเสริมทัพตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรามั่นใจใช่ไหมคะว่า
ก็ก็เป็นก็เป็นก็เป็นการการเสริมสร้างความมั่นใจว่าเออทิศทางของพรรคแนวนโยบายของพรรคบุคลากรของพรรคที่มีเข้ามาเนี่ยมันน่าจะทำให้เป้าหมายของเราได้ได้บรรลุนะครับก็ก็มีแต่คนที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงาน
คราวหน้าจะได้เป็นแกนนำ
ท่านนายกคะเห็นสสเพื่อไทยมาร่วมฟัง
ก็ผมว่ามา มาถึงวันนี้แล้วนะแล้วก็การเลือกตั้งก็น่าจะเกิดเนี่ยภายในเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยนะครับก็ มันก็คงไม่ต้องมีอะไร ทำอะไรหลบๆซ่อนๆไม่ดีหรอกอย่างนี่คือเหตุที่ผมเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ เริ่มจัดตั้งรัฐบาลสองสามเดือนที่แล้วเนี่ยท่านสุชาติมาก็เอามาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นกันเลยไม่ใช่แบบแอบๆมาแล้วก็โผล่ชื่อมาทีหลังคนไหนคุยเรียบร้อยหมดแล้วก็เอามาเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้เห็นอย่างเงี้ยวันนี้เราคุยกับทีมเพชรบุรีได้ครบแล้วก็มา มารายงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีได้รับทราบ อ่าอย่างน้อย ผมก็ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องชาวเพชรบุรีแล้วเพราะว่า ผมก็ต้องให้ท่าน ผู้สมัครทั้งสามท่านนายกท่านสุชาติเนี่ยพาพาผมลงไปในจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นจังหวัดที่ ผมผมไปตอนนั้นไปได้แค่ชะอำตอนนี้ผมก็ไปได้หลายที่แล้วผมไปอำเภอเมืองผมไป
บ้านลาดไปอะไร
บ้านลาด ไปเขาอะไรเขาย้อนแก
แก่งกระจานแก่งกระจาน
อะไรพวกเนี้ยชื่ออำเภอยังจำได้ไม่หมดเลยแต่ตอนนี้ผมไม่ต้องไปชะอำอย่างเดียวแล้วผมไป ลูกตาล ชื่อ เอางี้เดี๋ยว ผมขอขึ้นไปปิดประชุมพรรคก่อน
ขออนุญาตครับขออนุญาต ก็วันนี้ตัวผมเองในฐานะ ที่ทางพรรคภูมิใจไทยได้มอบหมายให้ดู แล้วก็สรรหาผู้สมัครในภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดนะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ได้นำผู้สมัคร พรรคภูมิใจไทยจังหวัดพัทลุงทั้งสามเขตนะครับ คือเขตหนึ่งก็นายอธิคุณคงมีนะครับ เขตที่สองก็คือ อะไรนะวรส นะครับ เทิดวีรพงศ์ เขตสามก็คุณ มุนิน อุ้ยตยะอุ้ยตยะกุลนะครับทั้งสามเขตนะครับ วันนี้พวกเรา ก็จะมา แจ้งให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้รับทราบว่า จังหวัดพัทลุงเราได้ผู้สมัครเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราก็จะทำการเปิดตัว แล้วก็บ่ายนี้ก็จะมีการประชุมสำหรับผู้ที่เป็นผู้สมัครใหม่ของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งตัวผมเองก็จะเป็นประธานในที่ประชุมสำหรับการสรรหาผู้สมัครใหม่ ร่วมกับ กรรมการ อีกหลายๆท่านที่ทางพรรคได้มอบหมาย แต่ที่สำคัญนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องสื่อมวลชน ได้ ช่วยประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้จังหวัดพัทลุงเราพร้อม และที่สำคัญก็ ยังมีท่านอดีตรัฐมนตรีท่านอนุฤทธิ์นฤทธิ์ขำนุรักษ์ที่จะมาช่วยสนับสนุนอีกแรงหนึ่ง ในจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยคุณนาทีรัชกิจประการซึ่งจะเป็น ผู้ที่จะเป็นแม่งานหลักในการที่จะรณรงค์หาเสียงในจังหวัดพัทลุงของเรานะครับ ถามไหม
คาดว่าเป้าหมายในการชิงพื้นที่พัทลุงนี่คาดว่าบ้านภูมิใจไทยจะได้สักสามเขตเลยไหมคะ
ก็การที่ว่าพรรคการเมืองพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง เมื่อมีเป้าหมายในการที่จะส่งผู้สมัคร ลงในพื้นที่จังหวัดนั้นๆโดยเฉพาะจังหวัดพัทลุง อดีตเราเคยมีผู้ มีสสถึงสองเขตจากสามเขต ซึ่งเขตที่ในสมัยโน้นตัวผมแพ้ก็คือเพจของ ท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์แต่วันนี้เรา มีอุดมการณ์ร่วมกันก็ผมเองก็ได้เชิญ ท่านอดีตรัฐมนตรีนฤทธิ์ขำนุรักษ์เข้ามา ทำงานทางการเมืองในนามของพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นความมั่นใจต่างๆนะครับเราก็มีความมั่นใจว่าเราจะขอคะแนนเสียงจากพี่น้องในจังหวัดพัทลุงช่วยเลือกพวกเราทั้งสามเขตเพื่อจะเป็นกำลังในการที่จะนำเข้าไปเสนอในสภาผู้แทนราษฎรในการที่จะพัฒนาจังหวัดพัทลุง และที่สำคัญ คุณนาทีเองก็อดีตก็คือเป็นแม่ทัพในจังหวัดพัทลุงแต่วันนี้ตัวผม ได้ถอยออกมาแล้วคุณนาทีกับท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์ก็จะจับมือกันเพื่อ นำสสทั้งสามเขตเข้ามาสู่พรรคภูมิใจไทยและเข้าสู่สภาเพื่อร่วมกันพัฒนาจังหวัดพัทลุงของเรานะครับนี่คือสิ่งต่างๆที่ทางพรรคได้มอบหมายให้ผมในฐานะเป็นผู้ดูแล และคัดสรรผู้สมัครใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ครับ
สิบสี่จังหวัดภาคใต้นี่ถือว่าจังหวัดที่ลงตัวแล้วคิดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของพรรคนะคะ
จังหวัดขณะนี้นะครับเรามีผู้สมัครทางภาคใต้ที่ลงตัวเรียบร้อยแล้วก็คือ สี่สิบเก้า เขต แต่ก็คาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้หรืออย่างช้าไม่เกินวันที่ สิบ นะครับก่อนที่จะมีการเปิดสมัยประชุมของสภาผู้แทนราษฎร เราจะมีผู้สมัครทั้ง ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า เขตครบถ้วนบริบูรณ์นะครับซึ่งตัวผมเองแล้วก็ทีมงานของพรรคภูมิใจไทยเราก็พยายามที่จะประสานผู้ที่มีความสนใจในการที่จะมาร่วมงานทางการเมืองกับพรรคภูมิใจไทยแต่ขณะนี้เราได้แล้วคือ สี่สิบเก้า เขต แล้วก็มั่นใจนะครับว่า ครบทั้ง ห้าสิบเก้า เขตภายในไม่เกินวันที่ สิบ ธันวาคม ซึ่งเป้าหมายที่ผมยังตั้งเป้าหมายไว้ หลังจากที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้ามาสนับสนับสนุนพวกเรา เป้าที่ตั้งไว้คือไม่น้อยกว่า สามสิบ คน เรายังมีความมั่นใจว่าเราน่าจะได้ตามเป้าแต่จะได้หรือไม่ได้ ก็อยู่ที่พี่น้องใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ที่จะ ให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเราหรือไม่ อดีตที่ผ่านมา พรรคภูมิใจไทยเราทำอะไร ในรัฐบาลปัจจุบันนี้ซึ่งมีท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขณะนี้ท่านกำลังทำอะไรมีนโยบายอะไรบ้างผมเชื่อว่าพี่น้องในประเทศไทยและโดยเฉพาะพี่น้องใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้คงทราบดี อะไรก็แล้วแต่โครงการถึงแม้พวกเราจะอยู่ เป็น ผู้นำหรือแกนนำในรัฐบาลเพียง สี่ เดือนสั้นๆ แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่จะนำ ผู้สมัครเข้ามาเป็นสสในสภามากขึ้น และในอนาคตเมื่อมีการเลือกตั้ง หลังจากการเลือกตั้ง พรรคภูมิใจไทยเราหากเราได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นโยบายต่างๆที่ยังค้างค้างอยู่ ท่านนายกก็จะได้สานต่อไปซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็คือนายกคนปัจจุบันนี้คือท่าน นายกอนุทินชาญวีรกูลครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ ชูมือหน่อยไหม ชูมือกี่ว่า มาเข้ามามาวรส
ได้เดี๋ยวรอระเบียบกัน
อันนี้อ่า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง matichon tv กันด้วยนะครับ